อัปเดตข่าวสาร ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
กระทรวงการคลังอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านเกณฑ์ไม่มีบัญชีธนาคาร สามารถเปิดบัญชีพื้นฐาน ส่วนไม่ผ่านเกณฑ์ยื่นอุทธรณ์สองช่องทาง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ นายพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้าการยืนยันตัวตนของผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลณวันที่ สิบสาม มีนาคม เวลา สิบสี่ นาฬิกา มีผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดล้านหกแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบ ราย สำหรับจำนวนผู้ยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการ ณ วันที่ สิบสาม มีนา เวลา สิบสี่ นาฬิกาจำนวนทั้งสิ้น เก้าแสนห้าหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสาม ราย และสำหรับคนที่ยื่นอุทธรณ์นะคะ พิจารณาคุณสมบัติได้สองช่องทางได้แก่ขออุทธรณ์ด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์ ตั้งแต่เวลา หกโมงถึง ห้าทุ่มของทุกวัน หรือขออุทธรณ์ผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงาน ได้แก่ออมสิน กรุงไทย และธกส สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขต กรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยา ตามวันและเวลากำหนดของแต่ละหน่วยงานนะคะ สำหรับเดือนมีนาคมนี้ผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถขอตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติ และขออุทธรณ์ได้ที่สำนักงานคลังทุกจังหวัด ทุกวันรวมเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา สำหรับผู้ผ่านเกณฑ์สามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารธกสได้ทุกวัน รวมเสาร์อาทิตย์ด้วยสาขาทั่วไปตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น และสาขาในห้างสรรพสินค้าตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สี่โมงเย็นค่ะ และสำหรับผู้ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมายืนยันตัวตนได้ สามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์ และยื่นอุทธรณ์ได้ โดยจะต้องเตรียมเอกสารดังนี้ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียน สอง บัตรประจำตัวของผู้รับมอบอำนาจ สาม หนังสือมอบอำนาจ สี่ บัตรประจำตัวคนพิการหรือใบรับรองแพทย์ เมื่อผู้ผ่านเกณฑ์ยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อย จะสามารถตรวจสอบสถานะการยืนยันตัวตนของตนเอง ผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันถัดไป หรือติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่หน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงาน นอกจากนี้ผู้ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่มีบัญชีธนาคาร จะต้องเปิดบัญชีธนาคารและผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน โดยสามารถเปิดบัญชีพื้นฐาน ซึ่งเป็นบัญชีเงินฝากที่ไม่กำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชี โฆษกกระทรวงการคลังกล่าวเน้นย้ำว่าหากผู้ผ่านเกณฑ์ดำเนินการยืนยันตัวตน ภายในวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบหก มีนา และตรวจสอบพบว่าผ่านเกณฑ์ยืนยันตัวตน จะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน แต่หากผู้ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติ ยืนยันตัวตนหลังวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม จะได้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ตามวันที่กระทรวงการคลังกำหนด สำหรับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบัน จะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้น และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ